เราจะไปคุยกันก่อนว่าด้วยเรื่องของผู้นำการเมืองตัวจริงคือใคร ปรับครม.ครั้งนี้จะส่งผลกระทบอย่างไรกับการเมืองในภาพรวมบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยในประเด็นเหล่านี้กันค่ะ กับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุริยะใส กตศิลานะคะ คณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคมจากมหาวิทยาลัยรังสิตค่ะ ในช่วง Hot Issue การเมืองไทยร้อนอยู่ร้อนต่อร้อนอีกค่ะ
เวทีความคิด Hot Issue การเมืองไทยร้อนอยู่ ร้อนต่อ ร้อนอีก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุริยะใสคะ
ครับ สวัสดีครับ คุณสิริพรครับ และท่านผู้ชมผู้ฟังด้วยนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ถ้าอย่างที่เราเห็นกันละค่ะ เห็นหน้าค่าตากันแล้วสำหรับครม.เศรษฐาสอง เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเทียบกับครม.ชุดเดิม ถือว่าสวยขึ้นหล่อขึ้นไหมคะ
ต้องบอกว่า ปัญหา ที่เป็น ผลต่อเนื่องเนี่ย
ค่ะ
น่าจะเป็นปัญหามากกว่าครม.เศรษฐาหนึ่งนะครับ
อืม ค่ะ
เศรษฐาหนึ่งเนี่ยไม่ได้ พุ่งไปที่ตัวบุคคลเท่าไหร่เป็นเรื่องหลักการเช่น
ค่ะ
เป็นเรื่องแบบ ทรยศตบัดสัตว์ ฉีกเอ็ม
อืม
โอ ยู อะไรแบบนั้นนะนะมัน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 เป็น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 เขาเรียกอะไรเป็นการชำแหละเชิง
ค่ะ
หลักการนะครับ แต่เศรษฐาสองเนี่ยจะไปโฟกัสไปเอ็กซเรย์ตัวบุคคลเลย นะครับไม่ว่าจะเป็น
อืมค่ะ
ความเหมาะสมของการใช้คนตรงกับงานไหม หรือใช้เครือข่ายการเมือง
ค่ะ
เอ่อมากกว่าใช้คนที่เหมาะกับงาน บทบาทบ้านใหญ่กับ
ค่ะ
บทบาทของ เอ่อคนนอกอะไรทำนองนี้มันมันเป็นเรื่องคนเช่น กรณีของกระทรวงวัฒนธรรมก็พูดถึงใช่ไหมครับว่า
อืม
คุณเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์เนี่ยมาอยู่ท่องเที่ยวจะเหมาะไหมอยู่ที่เดิมไม่ดีกว่าอะไรทำนองเนี้ย
ค่ะ
นะครับแล้วก็รวมทั้งคุณพิชิตชื่นบานซึ่งก็กลายเป็น
เออ
วิวาทะต่อเนื่องมาเรื่องคุณสมบัติใช่ไหมครับว่า
ค่ะ
รัฐธรรมนูญไหมก็มีความพยายามจะผลักดันให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความ และที่หนักหนาที่สุดก็คือเรื่องของคุณชลน่าน นะครับอดีตหัวหน้าพรรคและก็เป็นรัฐมนตรีกระทรวงสาธารณสุข
ค่ะ
ก็ถูกวิจารณ์จากจาก ส่วนใหญ่เป็นวิจารณ์จากคนในนะว่า
ค่ะ
เป็นการเสร็จนาฆ่ากูถึกเสร็จศึกฆ่าขุนพลอะไรทำนองนั้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็ก็ยังเป็นกระเซ็นกระสายอยู่ในพรรคเพื่อไทยรวมทั้ง ปรากฏการณ์คุณปานปรีมหิทธรางกูเนี่ยก็ ก็ยังเป็นประเด็นที่ที่ยังวิพากษ์วิจารณ์ต่อเนื่องถึง ถึงการลาออกของปานปรียังเป็น after shock อยู่นะครับ และในภาพรวมก็ต้องบอกว่าครม.เศรษฐาสองเนี่ยยัง
ค่ะ
ยังไม่นิ่งนะครับแล้วก็ ยังไม่สะเด็ดน้ำ คือ
ค่ะ
เสียงวิพากษ์วิจารณ์ยังคงอยู่แล้วก็มันก็สะท้อน บารมีของ คุณทักษิณด้วยนะครับว่า
ค่ะ
อาจจะไม่สามารถที่จะกุมสภาพได้เบ็ดเสร็จแบบเดิมก็ได้ทำนองนั้นนะครับ
อืม
แล้วก็ผลพวงรอยปริร้าววันนี้เนี่ยอาจจะ
ค่ะ
ทำให้พรรค กระทบประสิทธิภาพของพรรคหรือเปล่าเนี่ยก็ยังเป็นประเด็นที่ต้องตามกันต่อนะครับครับ
ค่ะ ถ้าดูจากแรงกระเพื่อมอะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีสาธารณสุขหรือกระทรวงการต่างประเทศ ซึ่งเป็นกระทรวงที่ใหญ่ๆ แล้วก็เป็นกระทรวงสำคัญที่คนจับตามองเนี่ย คือ เราก็เห็นแรงกระเพื่อมค่อนข้างชัดเจนนะคะ มัน มันจะส่งผลอะไรไหมคะ ในอนาคตเท่าที่ ที่เราประมาณการได้
หนึ่งเป้าหมายของเพื่อไทยนี่ชัดเจนว่าคู่แข่งของเพื่อไทยในสนามเลือกตั้งครั้งหน้าคือก้าวไกล
ค่ะ
แต่ปัญหาที่เกิดขึ้นในขณะนี้ปัญหาในพรรคเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นในพรรคนะครับเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นจาก ปัญหาภายในไม่ได้เกี่ยวกับนอกพรรค นะครับดังนั้นก็มีคำถามว่าสภาพที่พรรคมีรอยปริร้าวความ
ค่ะ
ไว้เนื้อเชื่อใจ อาจจะไม่ได้เข้มข้นแบบเดิมและก็ความหวาดระแวง
อืม
หรือกระทั่งแบบคนทำงานแบบ ที่แล้วก็ผลตอบแทนเป็นแบบนี้อะไรแบบนี้ผมว่ามันมัน
ค่ะ
สั่นคลอน การนำและก็ความเชื่อมั่นของลูกพรรคมากทีเดียวนะครับ แล้วถ้าเราบอกว่าโจทย์ข้างหน้าคือ
อืม
คือการ แย่งชิงคะแนนเสียงจากพรรคก้าวไกลเนี่ย มันยิ่งชัดเจนว่าต้องเรียกเอกภาพกลับคืนมาให้เร็วที่สุด
ค่ะ
นะครับซึ่งจะทำได้เร็วขนาดไหนหรือไม่อย่างไรหรือมันจะร้าวกันไปกว่านี้หรือเปล่าเนี่ย
ค่ะ
มันก็ยังเป็นจุดเปลี่ยนผ่านที่คงต้องต้องจับตาไปสักระยะนะครับ แม้คุณทักษิณจะพยายามเคลื่อนไหวถี่ขึ้นก็ตามเนี่ยแต่ว่า
ค่ะ อ่า
มันก็ดูเหมือนมันไม่มันไม่นิ่งเหมือนเดิมอะใช่ไหมครับมันมี
ค่ะ
กระแสมีข่าวหลุดมีวงใน ออกมาเรื่อยๆว่าความไม่พอใจเนี่ยมันมันลามอยู่เหมือนกันโดยเฉพาะกลุ่มบ้านใหญ่นะครับครับ
ค่ะ
ครับ
อืม แม้ว่าจะเคลื่อนไหวจะไปเหนือไปอีสาน เอ้ยไปใต้หรือจะเตรียมไปอีสานนี่ก็อาจจะไม่ได้เรียกความเชื่อมั่นให้กลับมาเหนียวแน่นได้เหมือนเดิมอย่างนี้ใช่ไหมคะคุณสุริยะใสมองอย่างนั้นไหมคะ
คือคือบริบทการเมืองมันเปลี่ยนไปมากเลย
อืม ค่ะ
นะคุณทักษิณแกจะไปย่ำใจว่าบารมีแกยังเหมือนเมื่อ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วเนี่ยแค่คิดก็ผิดแล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
สองต้องวาง ต้องตั้งคำถามว่าการเคลื่อนไหวคุณทักษิณในขณะนี้เนี่ย ไปทำให้คะแนนนิยมในพรรคกลับมาไหมเนี่ย ผมว่าต้องต้องตอบตัวเองเนี่ยต้องตรงไปตรงมาตัวเองนะครับว่ามัน
ค่ะ
มันหลอกตัวเองหรือเปล่ายังไงพวกนี้ผมคิดว่าคือคือพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขา เก่งในการทำโพลเช็คลิสต์ความนิยมเขาอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
เขาย่อมจะรู้ว่าข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรแล้วก็
อ่า
ทำไมคะแนนนิยมของพรรคคู่แข่งเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น ในขณะที่พรรคเพื่อไทยถืออำนาจรัฐเป็นฝ่ายบริหารมาตั้ง
ค่ะ
เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี่ย แค่คะแนนมันไม่กระเตื้องขึ้นอ่ะมันน่าคิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
มันก็น่าคิดอยู่ไม่น้อยฉะนั้นเรื่องนี้ก็เป็นผมคิดว่าเป็นโจทย์ทาง
ค่ะ
ทีมเสทีมพรรคเพื่อไทยก็คงต้อง ก็ต้องวินิจฉัยแหละนะครับว่าว่าจะแก้ปัญหาได้อย่างไรไม่เช่นนั้นเนี่ย มันจะกลายเป็น ไปสู้ในการเลือกตั้งครั้งหน้าแต่ความพร้อมไม่มีเนี่ยก็ก็โอกาสกลับมาหรือได้คะแนน หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดไอ้หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดที่นั่งแบบเดิมก็ไม่ง่ายนะครับครับ
อืม ถ้าถ้ามองจากภาพรวมตอนนี้หลังปรับครม.เป็นเศรษฐาสองเลยค่ะ อายุของรัฐบาลชุดนี้น่าจะยืด ยาวขึ้นไหมคะ หรือว่าอาจจะสั้นลง ถ้าดูจากจากการเปลี่ยนแบบนี้ค่ะ
คือตัวแปรของ สมการตัวเลขทางการเมืองเนี่ย คือเพื่อไทยเขายังมีแต้มต่อไง
อืม
แม้จะ ไม่ใช่พรรคอันดับหนึ่ง ใช่ไหมครับแต่ก็เป็นพรรคแกนนำอันดับหนึ่งในการตั้งรัฐบาล
ค่ะ
ชุดนี้นะครับ และก็ที่สำคัญพรรคร่วมก็เป็นพรรคที่ พูดง่ายๆก็โอกาสจะไปตั้งรัฐบาลกับพรรคฝ่ายค้านหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยจะไปร่วมฝ่ายนั้นมันก็ยากเหมือนกันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ดังนั้นเพื่อไทยก็อาจจะมองว่านี่คือความได้เปรียบเป็นแต้มต่อ นะครับยังไงพรรคขนาดกลางขนาดเล็กก็ต้องมาเข้าทางพรรคเพื่อไทยตรงนี้
ค่ะ
ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้พรรคเพื่อไทยอาจจะชะล่าใจไป
อืม ค่ะ
นะครับว่ายังไงก็ก็เราก็เป็นธงนำฝ่ายนี้ซึ่ง ต้องเข้าใจนะครับว่า ในวันเลือกตั้งจริงครั้งหน้าเนี่ย voter อาจจะคิดอีกแบบหนึ่งก็คิดว่าเช่นที่เรากังวลที่ที่หลายฝ่ายฟันธงกันคือว่าก้าวไกลอาจจะอาจจะถล่มทลายหนักกว่าเดิมก็ได้ก็ก็มีวิธีคิดแบบนี้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ นอกจากกระทรวงสำคัญสำคัญที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่แล้วค่ะ มีกระทรวงอื่นๆที่น่าเป็นห่วงเป็นพิเศษไหมคะ อย่างเช่นกระทรวงเกษตรที่ไปอยู่ในโควต้าของพลังประชารัฐหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะ
จริงๆหลายฝ่ายก็มองกันว่าพลังประชารัฐหรือผู้กองเนี่ยแนวโน้มคงไปเพื่อไทย
อืม
ใช่ไหมครับแต่มันก็ไม่ง่ายอยู่ดีนะครับแล้วก็ สุ้มเสียงจากพรรคเพื่อไทยที่เริ่มกดดันว่าเอ๊ะพรรคน่าจะเอากระทรวงเกษตรมา บริหารจัดการเองใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันก็ยังเป็นโจทย์ที่ผมคิดว่าการจัดระเบียบพรรคการเมือง ในแนวร่วมรัฐบาลในขณะนี้เนี่ยก็ยังเป็นโจทย์ที่ต้อง ต้องดูกันต่อนะครับว่าถึงที่สุดแล้วเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ย
อืม
พรรคเหล่านี้จะควบรวมจะยุบจะอะไรกันไหมเนี่ย ยังเป็น
ค่ะ
เป็นเป็นเป็นประเด็นที่ต้องจับตาอยู่ นะครับเช่น
อืม
พรรคที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้พรรคร่วมรัฐบาลหกห้าหกพรรคในขณะจะเหลือแค่สี่พรรค สามพรรคหรือเปล่า
ค่ะ
ผมคิดว่าการควบรวมพรรคในในในการเลือกตั้งรอบหน้าก็ยังเป็นทางออกหนึ่ง ของการแก้ปัญหา
ค่ะ
สัดส่วนคณะรัฐมนตรีสัดส่วนครม.ที่มันไม่ลงกันว่ามันหลายพรรคเกินก็เป็นไปได้นะครับ
ค่ะ อืม จริงๆแล้วก่อนหน้านี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูอะค่ะ รายชื่อของรัฐมนตรีที่อยู่ในโผว่าจะหลุดจากตำแหน่ง แต่ทำไมยังอยู่ที่เดิมได้อะค่ะ
ก็นี่แหละไม่ใช่แค่อยู่ที่เดิมนะคุณสิริพรได้ตำแหน่งเพิ่มขึ้นด้วยใช่ไหม
อ่า อ่าใช่ค่ะ
มันก็เลยกลายเป็นคำถามดังๆให้กับพลพรรคเพื่อไทย
อ่า
เออว่าคนเหล่านี้ในยามที่พรรคลำบากต้องเผชิญหน้ากับ ผู้ต่อสู้ทางการเมืองเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ ไปเลือกอีกข้างหนึ่งไปอยู่กับฝ่ายตรงข้ามด้วยซ้ำอ่ะ นะครับในความหมายนี่ก็คือกลุ่มสามมิตรนั่นแหละใช่ไหมครับเช่น
ค่ะ ค่ะ
คุณสมศักดิ์คุณสุริยะก็ค่อนข้างตกเป็นเป้าอยู่เหมือนกันรอบนี้เพียงแต่ว่า คนในพรรคก็อาจจะไม่กล้าพูดตรงๆแต่ถ้าเราเช็คข่าวที่เป็นข่าวลือข่าวปล่อยเป็นข่าว
อืม ค่ะ
exclusive บ้างนี่ก็จะเห็นว่า กลุ่มสามมิตรกลายเป็นกลุ่มที่ ทำให้พลพรรคเพื่อไทยที่สู้กับพรรคยืนอยู่กับพรรคมาตั้งแต่แรกเนี่ย เริ่มรู้สึกว่าเอ๊ะ
ค่ะ
การจัดการเรื่องแบบนี้ในพรรคเนี่ยมันไม่ค่อยเป็นธรรมเท่าไหร่ อันนี้แต่ว่าถามว่าถึงว่าถึงขั้นเป็นประเด็นให้กลุ่ม ให้ความรู้สึกแบบนี้กลายเป็นแตกหักในพรรคเปล่าเนี่ย ผมคิดว่ายังไม่พัฒนาไปขนาดนั้นนะครับแต่ว่ามันก็เขย่ากันในแง่ของความ
ค่ะ
ไว้วางใจความไว้เนื้อเชื่อใจโดยเฉพาะผู้ใหญ่ในพรรคคนที่เป็นแกนนำในการตั้ง คณะรัฐมนตรีเองเนี่ย กับวิธีคิดในการจัดการพรรคเนี่ยมันเป็นธรรมกับ คนทั่วไปด้วยไหมหรือเฉพาะ กลุ่มเนี้ยนะครับที่ใครมันเป็นรัฐบาลคนกลุ่มนี้ก็ถือกระทรวงสำคัญสำคัญ อย่างไม่ อย่างไม่อย่างอย่างอะไรล่ะอย่างไม่เกรงตัวเสียงต่อว่าเสียงทักท้วงอะไรเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อีกคำถามหนึ่งที่หลายคนอยากรู้กันมากเลยค่ะ เอ๊ะ ว่าทำไมแบบท่านนายกเองถึงไม่ควบตำแหน่งรัฐมนตรีสักกระทรวงหนึ่งเลยอะคะ ทั้งๆที่เป็นกระทรวงสำคัญสำคัญ ถ้าเป็นรัฐบาลชุดอื่นๆก็จะมีการควบตำแหน่งพวกนี้ด้วยอะค่ะ
ก็นี่อาจจะมองว่าเป็นเรื่องสัดส่วนไง มันได้มาได้โควต้ามาอย่างเงี้ยนะครับมันก็จำเป็นต้อง
อืม ค่ะ
แบ่งบทบาทให้กับ คนอื่นในพรรคบ้างใช่ไหมครับ เพราะว่าพรรคเพื่อไทยก็หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเสียงเนี่ยมันก็ไม่ได้เยอะนะคุณสุริพร ถ้าอะไรแบบสองร้อยอีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมครับดังนั้นตัวรัฐมนตรีมันก็ได้มาในสัดส่วนที่แบบมันก็ต้องแบ่งให้กับ
ค่ะ
พรรคร่วมคนอื่นนะครับ
อืมค่ะ
ก็ก็คงเป็นสภาพนั้นมากกว่าครับ
อืม ถ้าอย่างนั้นเราจะเรียกได้ว่าเป็นการแบ่งตามโควต้าพรรคการเมืองมากกว่าความถนัดหรือความเชี่ยวชาญของตัวรัฐมนตรีที่ประจำกระทรวงต่างๆได้ไหมคะ
อันนี้น่าจะเป็นสูตรในการตั้งรัฐบาลแล้วนะครับเรื่องสัดส่วนเรื่องโควต้าเนี่ย
อืมค่ะ
ครั้งนี้เราก็หนีไม่ออกนะครับหนีไม่ออกเป็นเรื่องโควต้าเป็นเรื่อง
ค่ะ
สัดส่วนแปดต่อหนึ่ง เก้าต่อหนึ่งที่ว่าที่เป็นข่าวก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับเราเคยได้ยิน
ค่ะ
นะครับระบบโควต้านี้ยังเป็นระบบที่ผมคิดว่ายังมีอิทธิพล เหนือการเมืองไทยนะครับ สัดส่วนกลุ่มเครือข่ายเนี่ย
ค่ะ
กลุ่มการเมืองเครือข่ายการเมืองนี่ก็ยังเป็นกลุ่มก้อนการเมืองที่ ที่เวลาเราพูดถึง รับอุปถัมภ์ทางการเมืองอะไรพวกนี้ก็ ก็ยังเป็นประเด็นที่มันทำให้ระบบพรรคการเมืองมันไม่ไม่ไปไกลถึงไหนนะ กลายเป็นสัดส่วนเป็นกลุ่มเป็นมุ้งบางที
ค่ะ อืม
คุณศิริพรสังเกตไหมมุ้งเนี่ยใหญ่กว่าพรรคบางที ใช่ไหม
ค่ะ
อำนาจต่อรองบางมุ้งบางมุ้งเนี่ยดูเหมือนใหญ่กว่ากรรมการบริหารพรรคอ่ะ
<chuckles> ค่ะ
ก็มีนะครับก็มีนะฮะครับ
อา ค่ะ อืม อีกภาพสะท้อนหนึ่งเนี่ย ภาพ เอ่อ รัฐมนตรีหน้าใหม่ที่เปลี่ยนยกแผงเลยค่ะ สำหรับรัฐมนตรีประจำสำนักนายก
ครับ
อันนี้ก็จะเป็นภาพสะท้อนเรื่องการแบ่งตามโควต้าได้ด้วยไหมคะ
คือจุดแข็งหนึ่งก็คือการเปิดโอกาสให้คนรุ่นใหม่ในคณะรัฐมนตรีชุดนี้นะ
ค่ะ
ก็มีถ้ารวมทุกพรรคก็ประมาณ สี่ห้า คนเฉพาะพรรคเพื่อไทยก็มีคนจุริพร
อา
คุณเผ่าภูมิอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับ ถ้ารวมพลังประชารัฐด้วยคุณอรรถกรที่เพิ่งเข้าไปใหม่
ค่ะ
คุณสุดาวรรณและมนตรีสุดาวันใช่ไหมครับแล้วก็ใครอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็คุณจุลพันธ์นี่ก็ยังถือว่ายังหนุ่มยังแน่นยังไม่ได้ถึงขั้นแก่อะไรนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นสัญญาณบวกนะที่
อืม ค่ะ
บรรดาพรรคการเมืองซึ่ง เพื่อไทยเนี่ยจะว่าไปแล้วบ้านใหญ่เขาเยอะที่สุดอ่ะ นั้นการสลัดบารมีบ้านใหญ่แล้วก็เปิดพื้นที่ให้กับ
ค่ะ
นักการเมืองรุ่นใหม่ๆนักวิชาการเทคโนแครตที่เข้าไปช่วยงานพรรค
ค่ะ
แล้วก็มีพื้นที่ในรัฐบาลเนี่ยผมว่ามันก็เป็นสัญญาณบวกนะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ต้องถูกประเมินจากผลงานอยู่ดีแหละนะครับ
ค่ะ
ถึงเวลาชาวบ้านเขาจะตัดสินใจเองว่าตกลงผ่านไม่ผ่าน
อืมค่ะ
เป็นรัฐมนตรีดีไม่ดีนะครับครับ
ค่ะ อืม ถ้าในภาพรวมอะค่ะ การเมืองไทยหลังจากนี้อะค่ะ มีประเด็นไหนที่เราต้องจับตาหรือว่าช่วยกันดูเป็นกรณีพิเศษบ้างไหมคะ
ผมว่าหนึ่งก็คือประเด็นเรื่อง ยุบไม่ยุบพรรคก้าวไกล
อืม ค่ะ อันนี้จะเป็น
เนี่ยเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองนะครับประมาณสิบแปดพฤษภาคมเนี่ยเป็นสิบแปดพฤษภาคมที่แหละ
อ่า
จะเป็นวันสุดท้ายที่ศาลรัฐธรรมนูญขยายความเอ้ยขยายเวลาให้ทาง
ค่ะ
ก้าวไกลยื่นชี้แจงใช่ไหมครับนั่นเป็น
ค่ะ
กระดานที่หนึ่งนะครับซึ่งเรา อาจบางคนอาจจะมองว่า แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยุบแน่นอนแต่ว่าผลจากการยุบล่ะ จะมีเอฟเฟกต์อะไรให้
อ่า มีการประเมิน มีการประเมินไหมคะว่าถ้ายุบแล้วจะเป็นยังไง
ชวน อ่า
ถ้าไม่ยุบแล้วจะเดินกันยังไงต่ออย่างเงี้ยค่ะ
ก็อันนี้ไม่ทราบนะครับแต่ถ้าผมประเมินเนี่ยผมก็ต้องบอกว่า มันต้องไปดูข้อเท็จจริงก่อน
ค่ะ
ถ้าศาลรัฐธรรมนูญเขาสามารถชี้แจงหรืออธิบายข้อเท็จจริงได้ว่าทำไม ตัดสินใจยุบ หรือทำไมตัดสินใจไม่ยุบเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่น้ำหนักที่มีตรรกะในขณะนั้นด้วยนะครับว่ามันน่าเชื่อถือไหม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ อืม นอกจากเรื่องของการยุบพรรคก้าวไกลแล้วค่ะ มี มีประเด็นไหนอีกไหมคะที่เราต้องช่วยกันจับตาต่อไปเนี่ยค่ะ
อันที่สองก็จะเป็นเรื่องสว
อ่า
สวชุดปัจจุบันจะหมดวาระสิบเอ็ดแต่พอหมดวาระสิบเอ็ดก็ต้องไปดูว่ามีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งเมื่อไหร่
ค่ะ
เมื่อมีพระราชกฤษฎีกาเลือกตั้งออกมา สองสาม วันหลังจากสิบเอ็ดเนี่ยสมมติว่าเอาวันที่สิบสี่ สิบห้าเนี่ย ก็ต้องมีการประกาศราชกิจ ราชกิจจาว่าด้วยการเลือกตั้งสวก็ต้องไปดูว่าจะมี กำหนดให้สมัครรับสมัครได้ตั้งแต่เมื่อไหร่ยังไงเนี่ยยังต้องดูแต่ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะทุกอย่างน่าจะเกิดขึ้นในเดือนพฤษภาคม ทั้งเรื่องการออกพระราชกฤษฎีกาว่าด้วยการเลือกตั้งสสรรหาว่าด้วยการสรรหาสว
ค่ะ
นะครับก็ก็ก็ ก้าวไกลด้วยก็น่าจะเป็นช่วง
ค่ะ
พฤษภาหน้าร้อนแหละนะครับปกติเมษาร้อนแต่ปีนี้ปีนี้พฤษภาเนี่ยจะร้อนหนักกว่าเมษา
<laughs> จะจะร้อนยิ่งกว่าอากาศเมืองไทยอีกนะคะ
ใช่ไหมครับอันที่สามก็ยังจะเป็นเรื่องของโฉมหน้าของครม.เศรษฐาสองนี่แหละ
ค่ะ
นะครับว่าว่าทำงานได้เป้าไหม
ค่ะ
นะครับก็จะถูกประเมินจากสังคม
ค่ะ
มากขึ้นเช่นกันนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
อืม อย่างนี้ประชาชนทั่วไปหรือ ภาควิชาการเองเราจะต้อง ขับเคลื่อนหรือต้องช่วยกันยังไงบ้างไหมคะกับสถานการณ์การเมืองที่มันไม่ค่อยนิ่งแบบนี้ค่ะเราควรต้องเตรียมตัวกันยังไงบ้าง
คงต้องจับตาแหละครับ ครับ ก็ต้องจับตาติดตามข่าวสารข้อมูล
ค่ะ
คือการเมืองที่มีการแข่งขันกันสูงเนี่ยบางทีมันก็เต็มไปด้วยข่าวลือ
ค่ะ
fake news เหมือนกันนะ บางทีเนี่ยฉะนั้นเราต้องจับตา
ค่ะ
การแชร์ข่าวที่เราไม่รู้ว่า fake news หรือเปล่าต้องจับตา นะครับแล้วก็
อืมค่ะ
ทำไมทำไม fake news คนแชร์เยอะมันก็สะท้อนด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันนี้ก็เป็น
ค่ะ
ประเด็นที่ ผมคิดว่าประชาสังคมเองก็ต้องต้องติดตามอย่างใกล้อย่างใกล้ชิดนะครับเรื่องนี้ครับ
อืมค่ะ เอ่อมีข้อเสนออะไรที่จะฝากไปถึงรัฐบาลเศรษฐาสองบ้างไหมคะในฐานะที่คุณสุริยะใสก็เกาะติดการเมืองไทยมาตลอดเนี่ยค่ะ
ผมคิดว่าหนึ่งเลยก็คือเรื่องของ การทำงานของรัฐมนตรีชุดนี้นะครับบางที มันเป็นการบริหารอำนาจมากไปหรือเปล่า ไม่ได้มุ่งหมายในการแก้ปัญหาประชาชนแบบ
อืม
แบบ จริงจังอะไรทำนองนั้นนะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าครม.พิสูจน์ผลงานได้ก็จะเป็นประโยชน์รัฐบาล
อืม
แต่ถ้าเข้ามาแล้วเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ
ค่ะ
ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงได้เนี่ยนะครับ ก็ไม่มีประโยชน์เสียงต่อต้าน
ค่ะ อืม
ความไม่ไว้วางใจความ ความวิกฤตศรัทธามันจะเกิดขึ้น นะครับแล้วก็รัฐบาลที่มี
ค่ะ
พันนิมูล หกเจ็ด เดือนแล้วเนี่ยและปรับครม.เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไม่น้อยนะ แปดเดือนเนี่ยนะฮะคุณศิริพรนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปดูว่าจากนี้ไปห้าเดือนหกเดือน เข้าสู่ปีที่หนึ่งที่สองเนี่ยของครม.เศรษฐาเนี่ย ผลงานเกิดขึ้นไหมอันนี้ก็เป็นประเด็นที่ชัดเจน
ค่ะ
ประเด็นที่สามเรื่องระเบิดเวลาคือเรื่องเงินดิจิทัลครับ
ค่ะ
ครับ
อ่า
ต้องไปดูนะครับว่าทำได้จริงไหมแล้วก็ ดูเหมือนปัญหามันก็ยังไม่นิ่งใช่ไหมคุณสิริพร ฝ่ายที่เขาไม่เห็นด้วยเขาก็ยังไม่เห็นด้วยอยู่ยังมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์อยู่นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องตามกันทีนะครับครับ
เหมือนเป็นนโยบายที่ยืดเวลาออกมาเรื่อยๆแล้วประชาชนเองแทบจะเป็นนโยบายแบบ สำคัญที่ประชาชนรอมากๆนะคะสำหรับเรื่องนี้ค่ะ
ก็แน่นอนครับทุก คนรอก็รอเนาะ คนไม่อยากได้ก็ยังรอเลยว่ามันทำได้จริงไหมใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
พอทำแล้วเนี่ยเศรษฐกิจมันจะเกิดพายุหมุนสี่ห้าเท่า โมเมนตัมมันจะเกิดขึ้นเนี่ยหรืออันนี้ก็ยังเป็นเป็นต้องท้าพิสูจน์กันอยู่เหมือนกันนะเพราะนักเศรษฐศาสตร์ยังมองต่างกันด้วยซ้ำไปเรื่องเนี้ยนะครับครับ
อืม อืม ค่ะ น่าจะเป็นอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่จะกระทบต่อวิกฤตศรัทธาของของรัฐบาลด้วยนะคะ
แล้วเรื่องที่สี่นะครับยังมีเวลาใช่ไหมครับสิริพรครับ
ค่ะ ใช่ค่ะยังได้อยู่ค่ะ
เรื่องที่สี่คือเรื่อง เรื่องที่สี่คือเรื่องสงครามทั้งแถบชายแดนบ้านเราพม่ารวมทั้ง สงครามในภูมิภาคตะวันออกกลาง
ค่ะ
ย่านอาหรับ นะครับหรือกระทั่งยูเครนเนี่ย
ค่ะ
มันก็น่าคิดอยู่นะครับมันก็สร้างปัญหาความตึงเครียด ตามมาเรื่อยๆแล้วก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะจบ นะครับซึ่ง
อืมค่ะ
หลักๆมันก็เป็นเพราะไอ้ความผันผวนทาง ภูมิรัฐศาสตร์ที่มันเปลี่ยนไปด้วยนะครับมันทำให้จุดยืนของเราในเวทีโลก ที่บางคนใช้คำว่าเอ้ยเราอยู่ในจอเรดาร์โลกหรือเปล่าเนี่ย
อืม ค่ะ
มันน่าคิดไงว่าเราจะสร้างตัวตนในเวทีโลกแบบไหนยังไง น่าคิดนะครับ
ค่ะ อืม อันนี้ทำให้มองย้อนกลับไปเหมือนกันนะคะการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศนี่ก็ค่อนข้างกระทบเรื่องของบทบาทเรื่องความเชื่อมั่นของไทยกับต่างประเทศด้วยไหมคะในเรื่องของการเนี่ยค่ะปัญหาต่างๆที่รุมเร้าอยู่
ผมคิดว่า ผมคิดว่ากระทบระดับหนึ่งกระทบระดับหนึ่งนะแต่อาจจะไม่เยอะเพราะว่า
ค่ะ
มาลินมาลิสหรือมาลินนะรัฐมนตรีคนใหม่
อ่าค่ะ
นะครับ แกก็ เป็นลูกหม้อในกระทรวงต่างประเทศนั่นแหละก็ทำงานช่วยรัฐมนตรีปานปรีมาด้วย
อืม ค่ะ
ด้วยพรรคเพื่อไทยสมัยคุณยิ่งลักษณ์คุณทักษิณด้วยนะครับ แต่ว่าก็มีคำถามอยู่ว่าเวลา
ค่ะ
บทบาทไประดับเจรจา ปัญหาระหว่างประเทศเนี่ยจะ บทบาทจะโดดเด่นขนาดไหนนี่คงต้องตามกัน นะครับเพราะมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเหมือนกันเรื่องเวทีโลกเนี่ยนะครับครับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะเอ่อเหลือเวลาอีกนิดหน่อยค่ะประเด็นที่อยากจะฝากทิ้งท้ายสำหรับค่ำคืนนี้ค่ะ
ก็ เรื่องสวในเรื่องน่าจะใกล้ตัวพวกเราหน่อยนะครับ
ค่ะ
แม้คนที่ไม่ได้ไปสมัครไม่มีสิทธิ์ เลือกไม่มีสิทธิ์สรรหาเนี่ย แต่ก็สามารถจับตาวิพากษ์วิจารณ์ได้นะครับอย่างน้อยๆก็
ค่ะ
ดูว่ามีการกวาดต้อนกวาดซื้อ ผู้สมัครเพื่อให้ไปโหวตตนหรือเปล่า เราก็ห่วงในเรื่องการฮั้วกันใช่ไหมครับ อันนี้ประชาชนคงต้องช่วยเป็นหูเป็นตา
ค่ะ
ปล่อยให้กกต.
ค่ะ
ทำงานตามลำพังไม่น่าจะเหมาะนะครับครับ
ค่ะ อืม วันนี้ต้องขอขอบพระคุณคุณสุริยะใสมากๆค่ะ ที่มาช่วยวิเคราะห์สถานการณ์การเมืองไทย ซึ่งก็ถือว่าร้อนนะคะ แล้วก็ร้อนต่อไปด้วยในเดือนพฤษภาคมนะคะ ตอนวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆค่ะ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับศิริพรครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุริยะใสกตศิลานะคะ คณบดีวิทยาลัยผู้นำและนวัตกรรมสังคม จากมหาวิทยาลัยรังสิตนะคะ กับช่วงพิเศษ Hot Issue การเมืองไทยร้อนอยู่ร้อนต่อร้อนอีกค่ะ